หัวหน้าที่จะต้องไป coaching ไป feedback ลูกน้อง แล้วจะต้องเตรียมตัวเตรียมข้อมูล แล้วก็ทำเป็นรายบุคคล ไม่ใช่แบบก็เตรียมตัวคุยทั่วไปมันต้องรู้สิว่าลูกน้องคนนี้คนนี้เป็นลูกน้องสไตล์ไหน เราควรจะเริ่มเล่าให้เขาฟังก่อน หรือเราควรจะฟังเขาก่อน แล้วเราค่อยพูดลูกน้องคนนี้เขามีปมมีประเด็นอะไรอยู่ก่อนหน้านี้ไหมก่อนที่จะคุยเรื่อง performance คุยเรื่องอื่นที่เขาอยากจะคุยกับเราก่อนไหม ถึงแม้วาระนี้เป็นเรื่อง performance coaching and feedback ก็จริง แต่ว่าเรารู้ว่าคนเนี้ยเขามีเรื่องคาใจเขามีปมอะไรอยู่ในชีวิตนะในการทำงานหรือเรื่องส่วนตัว ให้โอกาสเขาได้ใช้เวทีนี้ได้คุยกับหัวหน้าบ้างไหม ไม่งั้นหัวหน้าทุกคนก็จะใช้ก็เรียกมาตรฐานหรือ template เดียวกันไปมาอ่ะโอเค เริ่มตั้งแต่ผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แล้วคุณคิดว่าข้อไหนดี ข้อไหนไม่ดีเพราะอะไรก็คุยแบบนี้ทุกคน มันคงไม่ได้ผลกับทุกคน เพราะคนแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ที่แตกต่างกัน มีอารมณ์ความรู้สึกแตกต่างกัน สถานะในแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกัน มุมมองวิธีคิดความเชื่อก็แตกต่างกัน แต่หัวหน้าใช้ template เดียวกัน ก็อาจจะไม่ work สำหรับคนบางนี่คือเรื่องของการเข้าใจคนแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่แบบที่เราอยากให้เขาเป็น คือเราต้องเข้าใจเขาก่อน แล้วค่อยไปดูซิว่าวิธีไหนที่จะทำให้คนคนนี้เกิดการยอมรับนะ มีความรู้สึกมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำผลงานให้มันดีขึ้นกว่าเดิม ให้ทำหน้าที่เป็นโค้ชจริงๆ เป็นเพื่อนจริงๆ เป็นคนที่คุยได้จริงๆ ไม่ใช่เอาบทบาทของการสั่งงานมอบหมายงานแล้วก็มานั่งโค้ชลูกน้อง